ข้อยได้เปิดเสียงบ่ล่ะพี่น้อง โอ้ยขออนุญาตนะจ๊ะ บางเทื่อปิดเสียงไว้ก็เปิดแล้ว โอเค สวัสดีทั้งห้าท่านแรกจ้ะ สวัสดีจ้ะน้องยาใจ ถ้าแดนเห็นอะไรไหมสวยๆเห็นไหม นี่ เห็นบ่ ย้อนอยากให้สวนหลังบ้านงามมันหก เฮ้อเฮ้อเหยียบตะปูสั่นไปแต่อยากหัว สวัสดีน้องยาใจจ้า สวัสดีคุณกุลละ ภาพเสียงชัดบ่นี่ ภาพเสียงชัดไหมเอ่ยทุกคนค่ะ ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ สวัสดีทักทายอีกแล้วจ้า ทักทายจากเดนมาร์กอีกแล้ว อัน มานั่งหลังบ้านอยากได้ feel มีแดดอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่านี่โอ้ยขี้เมฆขี้ฝ้าจังได้จังมาบัง ก็หนาวนิดนึงนะคะ ถ้าลมมามื้อนี้ลมแห้งจ้ะพี่น้องจ๋า ชัดค่ะ โอเคจ้า สวยบ่ดอกแอปเปิลสวยแล้วนะ ดอกแอปเปิล คุณพันธิสาเหรอคะ สุทธิสาร สวัสดีค่ะพี่แพทต้นอะไรคะสวยมากดอกแอปเปิลจ้า ต้นดอกแอปเปิลนะคะ สวยค่ะ โอเคจ้า สวยๆเนาะเบิง มันกำลังบานหวังว่าปีเนี่ย มันคงจะมีแบบลูกเยอะเนาะอ้าวไปไปขี้เมฆจงออกไปนะคะ อ่าช่วงนี้หลังบ้านจะเขียวเป็นพิเศษนะคะ จะสวยงามมากดูสิ จะแพนกล้องให้ดูช้าๆนะทุกคนดูดิ มันสวยอ่ะมันที่เนี่ยอ่า แพทก็เลยออกมาเก็บสวนเมื่อนั่นจ้ะพี่น้องออกมาเก็บสวนเนี่ย ต้นไม้ตรงนั้นน่ะ เห็นไหมแต่ก่อนมันสิเป็นแบบหกๆแพทตัดถิ่มเบิดเลย ตัดต้นเล็กๆทิ้งหมดเลยบัดที่นี่ไปอยู่มุมล่างน่ะพี่น้องตรงที่มือชี้ไปพอดีมุมนั้นเลยทุกคนค่ะ ไปเก็บกิ่งไม้ต้นไม้ที่ตะของตัดออกพี่น้อง ย่างไปย่างมาพี่น้องเอ้ยไปเหยียบตะปูเดี๋ยวข่อยจะเอาตะปูให้เบิ่งเด้ออันตะปูเดี๋ยวข่อยเหยียบน่ะข่อยข่อยก็ยังย่างขย่งอยู่เลยเนี่ยพี่น้องเดินเหยียบตะปูเฉยเลยทุกคนค่ะ เนี่ยพี่น้องมันมองไม่เห็นคือมันแฟนแพทย์บอกว่าตะปูอันเนี้ยน่าจะอยู่ไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีดูชัดๆนะคะทุกคนเห็นไหม สนิมเต็มเลยพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยแพทเหยียบแต่ว่าเข้าดีนะมันบ่เข้าเลิกเพราะว่าหยังแพทมีรองเท้าคู่นี้จ้ะนี่ใส่รองเท้าคู่นี้ทำสวนลืมใส่รองเท้าที่มันแบบเฮาบ่ได้คิดไงขอโทษขออภัยรองเท้ามาโชว์นี่ทะลุเลยทุกคนค่ะดูเนี่ยรอยทะลุมายันนี่เลยแต่รองเท้าบ่หนานะพี่น้องมันจะเข้าลึกกว่านั้นนะ แต่นี่ก็เข้าประมาณลึกเหมือนกันค่ะนี่ เข้าประมาณนี้ละนี่ เนี่ย ประมาณนี้แหละเพราะว่าแพทเป็นคนดึงออกเองเนาะอืม ตกใจพ่อแม่พี่น้องมาที่นี่ย่างกะเผลกะเผลไปแต่อยากหัว ขยันหลาย <laughs> ขยันหลายถืกตะปูตำซ้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> มาบัดนี้ มานั่งทักทายกันนะจ๊ะ คุณมัมมัมคนสวยวิวก็สวยจ้าน้องแพทขอบคุณจ้าเดี๋ยวว่างๆจะลงไปเก็บต้นไม้กิ่งไม้อ่ากิ่งไหนที่มันใช้ได้แพทก็สิอ่ากิ่งไหนที่มันสามารถใช้ได้แบบ อ่าเขาเอิ้นอิหยังอะ ถ้ามันมันใหญ่ส่ำนี้หรือว่าประมาณเนี่ยก็เราสามารถเอามาเฮ็ดฟืนได้จ้ะเดี๋ยวแพทก็สิไปท่อนหั่นเอาเลื่อยน้อยๆหั่นเป็นท่อนๆมาไว้เป็นฟืนดังเวลาหน้าหนาวเนาะมันใช้ประโยชน์ได้จ้ะ คุณกุลจิลาวันเห็ดออกยังคะเริ่มออกแล้วนะคะเห็ดนางรมแต่ยังไม่มีเวลาไปเก็บเลยแต่มันยังออกไม่เยอะมันออกกระท่อนกระแท่นแบบยังไม่แบบเต็มขอนอะไรอย่างนั้นค่ะแต่เริ่มทยอยออกแล้ววันนี้ก็ไม่ไม่ว่างน่าจะไม่ว่างไปเก็บค่ะเพราะว่าวันเนี้ยเดี๋ยวเย็นๆต้องไปกินข้าวกับอ่าคุณย่าคุณย่ามาจากมาจากฮอลแลนด์เขาจะมาเที่ยวช่วงนี้ทุกปีเนาะมื้อวานก็ไปส่งเพิ่นอยู่บ้านอ่าซัมเมอร์เฮาส์เนาะจ้ะเนาะแล้วก็ มื้อนี้ก็สิไปพาลูกๆไปกินข้าวกับเพิ่นจองร้านอาหารไว้แล้วค่ะสวัสดีทั้งสิบเก้าท่านนะคะทุกคนสวัสดีวันอาทิตย์นะจ๊ะ สวัสดีทั้งยี่สิบหกท่านค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์มาดามเด้อจ้ะเด้อทุกคนขอบคุณค่ะ พี่อ้อยสวยงามเนาะน้องหลาหลังบ้านเขียวๆน้องหลาคนงามจ้าพี่อ้อยงามหลายเฮ็ดหลาย ตัดต้นไม้ขยันหลายเหยียบตะปูเอื้อยเอ้ย <laughs> เบิ่งติล่ะ ถ้าโชคดีที่แพทย์อ่ายังเคยฉีดบาดทะยักป้องกันบาดทะยักไปแล้วเขาไม่ฉีดให้เพราะว่าแพทย์เคยแพ้ยาฉีดอ่ายาอ่า วัคซีนป้องกันบาดทะยักตัวนี้เขาเลยบ่ฉีดเขาว่ามันมันฉีดไปแล้วก็บ่ต้องฉีดแล้วก็เขาก็ตรวจเช็กเบิ่งมันก็แผลก็โอเคจ้ะอืม เงิดหลายย่างเหยียบตะปูโอ้โฮสุดยอดอีหลีจั่งว่า <laughs> คนอิหยัง ทักทายจ้ะลงเพิ่งลงคลิปไปเพิ่งว่างลงไปเข้าไปดูให้ด้วยนะคณะทะเล กำลังสิเข้าเบิ่งจ้ะโอเคจ้าขอบคุณค่ะ เพิ่งมีเวลาว่างตัดต่อลงเอื้อยเอ้ย <laughs> ยุ่งหลาย มาทักทายกันสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวก็สิ เดี๋ยวก็สิได้ไปอันนี้แล้วเดี๋ยวก็ได้ไปกินข้าวกับคุณย่าแล้ว จองไอ้ร้านอาหารไว้แล้วจ้ะ จองร้านอาหารไว้แล้วแดดก็บ่แรงบ่ต้องใส่ก็ได้มั้งหมวก แดดก็ไม่แรงเท่าไรย้านหน้าขึ้นฝ้าบ่แม่นหยังดอกพี่น้องมันขึ้นอยู่แล้วแหละแต่ว่าป้องกันบ่ให้มันขึ้นหลายกว่าเก่าน่ะแหมมันขึ้นอยู่แล้วแหละฝ้าเนี่ย ตัดออกแล้วมันก็พื้นที่มันกว้างอยู่นะทุกคนค่ะ ตัดออกแล้วมันกว้างกว้างตัว มันกว้างมาก ดอกแอปเปิลกำลังงามๆขอให้มันติดดอกหลายๆเนาะจ้ะเนาะอืมเดี๋ยวจะพาไปดูนะว่าตรงไหนที่แพทตัดออกไปแล้วเนาะเดี๋ยวพาไปย่างเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสิพาหมู่เจ้าย่างไปเบิ่งตัดออกแล้วมันก็สวยนะทุกคนค่ะ คุณอะไรเนี่ยเออขอบคุณค่ะ เนี่ย แต่ว่าบ่อยากย่างคักหลายปานใดย้านย้านไอ้เน็ตบ่ชัดจ้ะ เห็นบ่เนี่ย ตัดออกแล้วแพทไปกองไว้หม้องหั้นเดี๋ยวก็ว่างๆเดี๋ยวสิไปเก็บให้เรียบร้อยเนี่ย ตรงนั้นเมื่อก่อนมันเป็นป่าต้นไม้เล็กๆหมดเลยนะแพทตัดมาตั้งแต่พู้นพู้นพี่น้อง ตัดตัดมาตั้งแต่พู้นเลยยาวมาฮอดนี่เลยอืมนี่เฮ็ดแบบ ปกติหม้องนี้สิเป็นต้นไม้เล็กๆเบิดเลยนะเนี่ยเนี่ยก็ตัดออกแต่ต้นนี้บ่ได้ตัดออกเด้อต้นนี้ตัดมันเป็นดอกซากุระบ่ตัดออกนะเพราะเราซื้อมาปลูก ตัดออกมันสิได้ใหญ่มันสิได้บ่งำเนาะเนี่ยเห็นบ่แต่กี้มันเป็นป่าเบิดเลยเด้อจ้ะหวังว่าปีนี้เห็ดคงจะออกนะเพราะว่าแพทเฮ็ดเฮ็ดโล่งเฮ็ดโล่งเบิดเลยพ่อแม่พี่น้องเนี่ยตัวนี้เป็นที่ของเรานะนี่ ที่สิไปสุดเขตอยู่พู้นน่ะมันมีแนวกั้นอยู่เนี่ย แต่ว่าก็ลงมาแค่นี้ล่ะลงมาลงมาแค่นี้ส่วนนั้นก็เป็นของเขาเจ้า ที่จะเป็นแนวใดดอกบัวบ่ถือคือกันจ้ะพี่น้องจ้ะเนาะสวัสดีทั้งสี่สิบสองท่านนะคะทุกคนดูผักกูดนะคะเอ้ยเน็ตดีบ่เนาะบ่ดีก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อพี่น้องอืมถ้าเน็ตไม่ดีก็ขอโทษด้วยนะดูผักกูดนะจ๊ะนี่ผักกูด สวยไหมคะนี่ เห็นบ่เนี่ยแพทตัดออกบ่เลยกิ่งไม้ที่มันยืนมาหาบ่อันนี้เอาเอาบ่ถึง อันนี้คือเอาไม่ถึงเนี่ย อันนี้คือเอาไม่ถึง เนี่ย เดี๋ยวต้องเฮ็ดอีกว่าให้ไหมมันล่ำมันล่ำมาใส่หลังคาบ้านแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ามันล่ำมันเลื่อมมันล่ำมาใส่หลังคาบ้านเฮาเนาะอืม ดูผักกูดมาดามสิทุกคนเนาะเนี่ย เห็นบ่เขาเขาสิมีแนวแนวแนวกั้นรั้วอ่า เห็นบ่นั่นลวดอยู่หั่นน่ะ มันสุดแค่สุดแค่ลวดนี่แหละที่แพทมันก็สิโค้งมาฮอดนี่เนาะเนี่ย เป็นลวดเป็นอะไรลงไปแล้วก็ลงไปตรงนู้นตรงนู้นแล้วของเขาไล่ลงไป แต่ว่าโซนนี่นี่ของแพทจ้ะที่หม้องนี้ของแพทเนี่ยแต่ว่าแพทเนี่ยแพทสิบ่จงไว้นะเนี่ยต้นสองต้นนี้จะเอาออก อันนี้ใหญ่เกินตัดไม่ได้ ถ้าตัดได้ตัดไปแล้วพี่น้องแพทน่ะแพทอยากตัดถิ่มเบิดเลยเพราะว่าหยังมันงำปลูกหยังก็บ่ขึ้นเนาะเนี่ยถ้าตัดออกเฮ็ดโล่งๆเพื่อเห็ดมันออกแหมพี่น้องเนาะมื้อนั้นเห็นเห็ดมอเร็วดอกหนึ่งอยู่หั่นน่ะผักกูดมาดามจ้าผักกูดสวยมากเขียวสวยทุกคนเนาะอืมดอกกระเทียมกำลังบานเห็นไหมเห็ดหลดอย่าบึงถอมันหก ดูสิเขียวสวยบ่พี่น้อง เขียวสวยงามไหมคะ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ให้นะ พาชมบริเวณรอบๆบ้านก่อนนี่ เดี๋ยวถ้าแพทว่างแพทก็สิมาตัดนี่เมื่อปีนี่พี่น้องจังให้ไฟใหม่ เนี่ยบอกว่าสิมาเก็บไอ้ผักซี่ล้อมไปกิน บัดนี้เนี่ยมื้อนั้นมันมีอ่า สิเว้าสู่ฟังมันมีคนมากดกิ่งมื้อนั้นแพทกับแฟนแพทก็บ่ทันตื่นอยู่แหม แฟนแพทแล้วก็ฟ้าวออกมาเบิ่งว่าผู้ใดคือมาแต่เช้ามันเป็นรถมาขอรับมีด รับมีดแบบอ่า รับมีดแบบว่าเขาเอิ้นอิหยังอะขับรถอุ้ยสวยบ่พี่น้องดูวิวนะ ให้ดูวิวนะ ทุกคนสวยไหม งามบ่พู้นนะ แบบมองมองมองในกล่องอาจจะบ่สวย แต่มองอย่างนี้สวยมากนะคน เนี่ย บ้านบ้านแบบมันสิเป็นบ้านอยู่เทิงภูเขาอะ สวยมากอันนี้ของเพื่อนบ้านนะนี่ อา ผักสะเดาก็กำลังออกนะจ๊ะทุกคน นี่สะเดาสะเดา เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวทำคลิปเก็บให้ดูนะ เดี๋ยว ไม่ต้องไปเก็บไกลหรอก เก็บรอบบ้านก็กินก็กินอิ่มแล้ว <laughs> สะเดามาดาม <laughs> ดอกไม้ซื้อดอกไม้มาปลูกสวยไหม นี่ มาดามจัด จัดสวนก็จะจัดประมาณนี้นะทุกคนเพราะบ้านเราไม่มีพื้นที่ ก็ตัดจัดแบบว่าให้มันหนีเขาเอิ้นหยังหนีโตทากหนีโตหอยหนีโตกวางเนาะจ้ะเนาะก็จัดประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือแม่ย่าซื้อมาให้เดี๋ยวจะซื้อ เดี๋ยวสิหากระถางมาลงว่าอันนี้ มันดอกต้นนี้งามๆเป็นสีม่วงพี่น้องมันสามารถอยู่ได้ทั้งในบ้านและนอกบ้านเนาะเวลาหน้าหนาวเราก็เอาเข้าบ้านหน้าร้อนเราก็เอาออกมาได้จ้ะนะนี่ใครบอกว่าสวยยกมือขึ้นเลย สวยไหมทุกคนมาดามจัด ซื้อดอกไม้มาจัด ดอกดาวเรืองงามๆแต่ว่าดอกดาวเรืองอยู่นี่คือเตี้ยแท้พี่น้องขาเขาเตี้ยมากเลยนะ ขาเขาทำไมถึงถึงไม่ถึงไม่ยาวเหมือนดอกดาวเรืองบ้านเราทุกคนดู เนี่ย แต่ดอกพุ่มสวยมากเลยนะนี่ แต่นี่ แต่ว่าขาขาเหี่ยนไหมขาสั้นมากเลย นี่ จัดสวนเล็กๆน้อยๆนะคะ พอพอได้แยงจ้ะพี่น้องจ๋านี่ แล้วก็นี่อันนี้คือปลูกผักแล้วนะทุกคนอันนี้กำลังขึ้นเนี่ยจักแม่นบ่แม่นกำลังออกเนี่ย คิดว่านะเนี่ยผักชี กะเพราแมงลัก โหระพาอยู่ในนี่เบิด หว่านรวมกันไปเลยให้มันขึ้นแล้วก็ค่อยแยกเอาเนาะ อืมค่อยถอนออกให้มันแบบว่า อันนี้เป็นอ่าถั่วลันเตานะคะ ถั่วลันเตา อันนี้คือปลูกถั่วลันเตา อันนี้เป็นอ่า อันนี้เป็นเห็นไหมขึ้นแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยเนี่ยเริ่มขึ้นแล้วเนี่ยเนี่ยอันนี้เป็นอ่า ผักกาด แพทหว่าน โอ้มันมีอิหยังแหน่ๆอยู่นี่ คะน้า คะน้ากวางตุ้งแล้วก็ อ่าหอมจ้ะแล้วก็ต้นหอมเนาะนี่ เห็นบ่จ้ะ ปลูกก็ปลูกพอได้แยงพอได้ชมนั่นล่ะพี่น้องจ๋าเนาะ อ่าดูบริเวณรอบๆบ้านนะทุกคน สวัสดีทั้งสามสิบท่านนะคะ ขออภัยในความถ้ากล้องไม่ชัดไม่อะไรนะนี่อันนี้คือสะเดาของเรานะสะเดากำลังสิแตกกำลังสิปงเด้อนี่ เดี๋ยวก็ได้เก็บ เดี๋ยวเก็บกิน เก็บ นี่ สะเดาจ้ะ สะเดาสะเดา อุ้ยพี่น้องรังนกเด้อ ดูรังนกนู่น <laughs> บ้านแพทข้างบ้านนี่ เดี๋ยวก็เลยปีหน้าต้องตัดแล้วเนี่ย มันงำบานแล้วเนาะ เดี๋ยวปีหน้าต้องทำ ปีหน้า